ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ ความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ย เราก็จะมาดูว่าก็คือจะเป็นการเก็บใจความสำคัญหรือข้อความสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเนี่ยก็จะเป็นข้อความที่ครอบคลุมของข้อความอื่นๆในแต่ละย่อหน้าหนึ่งๆนะคะ โดยการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยเรามักจะอ่านทีละย่อหน้า และจับใจความสำคัญของเรื่องแต่ละย่อหน้านะคะ ใจความสำคัญคืออะไรเรามาดูกันนะคะนักเรียน ใจความสำคัญก็คือส่วนที่เด่นที่สุดของแต่ละย่อหน้า ก็จะเป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถควบคุมเนื้อความหรือประโยคอื่นๆของแต่ละย่อหน้า จะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากเนี่ยก็จะไม่เกินสองประโยคขึ้นไปค่ะ ค่ะ เรามาดูใจความรองหรือพลความกันนะคะ เมื่อมีใจความสำคัญเนี่ย เราจะต้องมีส่วนขยาย ซึ่งเราเรียกว่าใจความรองหรือพลความ สามารถขยายใจความสำคัญ หรือประโยคสำคัญเนี่ยทำให้เราเห็นความชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นการอธิบายหรือการให้รายละเอียดก็ได้ค่ะ หรือให้คำเนี่ยสัมผัสกับข้อความ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบหรือแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วน สนับสนุนแง่คิดของเรื่องหรือใจความหลักนั่นเองค่ะ ในการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ย เราจะเห็นใจความรองและพลความเนี่ย เราจะต้องอ่านหรือทำความเข้าใจเพื่อสรุป หรืออธิบายเพิ่มเติมของใจความสำคัญหลักมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูว่าหลักการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ หลักในการอ่านจับใจความสำคัญก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนนะคะ สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าค่ะ สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าในเนื้อเรื่องน่ะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ สี่ นำสิ่งที่สรุปได้เนี่ยมารวบรวมใจความสำคัญใหม่ ด้วยสำนวนภาษาของตัวเอง เพื่อให้เกิดความสละสลวยสวยงามนั่นเองค่ะ